ฮัลโหลสวัสดีทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไป vlog นะคะที่แถวคาเฟ่ย่านอารีนะคะ ซึ่งตอนนี้ เรากำลังอยู่ในลิฟต์ของ BTS นะคะ เพราะว่าเราจะขึ้น BTS ไปนะคะ ก็จะเป็นยังไงก็ เดี๋ยวไปเจอกันที่อารีเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงร้าน Bar Storia ร้านแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูหน้าร้านนะคะ ว่าเป็นยังไงอ่ะลืมแนะนำเพื่อนค่ะ คนเก่าคนเดิมใช่ค่ะ
ชื่อฟ้าใสค่ะ
ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูหน้าร้านแบบกรุบกริบนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย เห็นไหมคะ Bar Storia ประมาณนี้นะคะ
บาสเตียโล
ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไง ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในร้าน ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เราสั่งน้ำมาถึงแก้ว เป็นอันนี้เป็น ร้านเบอร์รี่โซดานะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศในร้านให้ดูด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็เสร็จจากBar Storia Del Caffe แล้วนะคะเราคือตอนนี้กำลังจะไปอีกที่หนึ่งซึ่งมันอยู่ใกล้ๆกันเลยก็คือชื่อว่า PorcupineCafe นะคะ ขอบอกเลยว่าแบบ location ดีมากนะคะสำหรับ Bar Storia ถ้าใครยังไม่เคยมาก็มากันได้เนาะต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูอีกอันหนึงนะคะ ชื่อว่า Porcupine Cafe นะคะ ก็ไปกันเลยค่ะ
If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah.
คนตอนนี้ก็เข้ามาในร้านแล้วนะคะเป็นแบบ นี้ นี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรารอน้ำกับขนมที่เราสั่งมานะคะ ร้านโอเคไหมคะ เดี๋ยวไปดูน้ำกับขนมของเรา ตอนนี้เราอ่ะจะพามากินร้านข้าวซอยที่ชื่อว่าอองตองเดี๋ยวเราจะให้ดูร้านนี้เลยนะคะ อย่างที่เห็นนะคะคือคนเยอะมาก คนเยอะ คนเยอะนะคะ เพื่อนเรากำลัง จองคิว อยู่นะคะ แต่แบบ มีความคนเยอะแต่ว่า คือ คนเยอะก็ต้องอร่อยเราก็ต้องรอนะคะ อันนี้เป็นเมนูที่เราสั่งมาค่ะ ตอนนี้เราก็รอข้าวซอยกันอยู่นะคะ ก็ เด็กนิดนึงนะ มีสิ่งที่จะบอกก็คือร้านนี้ได้ MichelinGuide 2019 ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปดูว่าเมนูจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคนอย่างที่เห็นนะคะ คือร้านมันไม่ได้แบบใหญ่อะไรเบอร์นั้นนะคะ แต่ว่าคืออาหารเด็ดชัวร์เราคิดว่าเพราะว่าอย่างที่เห็นก็คือ ร้านได้รับรางวัล MichelinGuide 2019 ด้วยนะ ซึ่งเราสั่งอะไรก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้กำลังรออาหารอยู่อาหารยังไม่มาเลยค่ะ ตอนนี้ข้าวของเราก็มานะคะ เราสั่งเป็น ข้าวซอยแห้งผัดไส้อั่วนะคะเดี๋ยวจะให้ดู ไปกินกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็กิน ข้าวซอยผัดแห้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เกลี้ยงแบบว่า ไม่เหลือแม้แต่ เส้นนะคะ ตอนนี้ก็รอเพื่อนกินอยู่แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันต่อก็ไปดูกันเลยตอนนี้นะคะเราก็มากินชานมไข่มุกที่TheAlley สยามสแควร์วันนะคะ แล้วก็ขอบอกเลยว่า คนเยอะมากนะคะอย่างที่เห็น ก็ถ้าเป็นอะไรนะเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ฟัง นะคะ ตอนนี้ก็ รอไปก่อนเลย เดี๋ยวเราจะมาชิมกันอีกรอบนะคะเพื่อความแน่ใจ คือมันจะมีแบบเป็นไข่มุกแบบ brown sugar ข้างล่างแล้วแบบไข่มุกก็จะแบบนุ่มๆหนึบๆนึง แล้วพอคนอ่ะมันก็จะแบบอุ้ย รวมกันนะคะ ถือว่าใช้ได้ ค่ะ พอเนยก็ต้องขอปิด vlog แบบ one day vlog ไปเที่ยวคาเฟ่กินข้าวกับเพื่อนกรุบกริบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เนยด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากให้เนยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมนะ ก็กดคอมเมนต์ที่ใต้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทำให้นะ แบบไปรีวิวกินข้าวกินอะไรที่ไหนแบบชอบอะไรได้หมดเลย ถ้าใครชอบนะก็กดไลค์กดคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากลับบ้านแล้วนะคะ